สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูสวนผักในครัวนะคะว่าปลูกอะไรบ้าง ดูซิว่าปลูกอะไรบ้าง อันนี้คือชะพูค่ะ อันนี้คือต้นกระชาย อันนี้ก็กระชาย อันนี้คือผักชีฝรั่ง ตอนนี้ปลูกเยอะแยะเลย ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า มันไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลารดน้ำ อันนี้ก็ชะพูเหมือนกันเป็นป่าเลย เอาไว้สำหรับใส่แกงหอย หรือไม่ก็เมี่ยงคำ เมี่ยงปลาทูอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนทางนี้ก็มีต้นไม้ปลูกสารพัด ปลูกไปทั่ว อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ใบยี่หร่าเปล่า ที่เขาเอามาใส่กะเพราอ่ะ ที่คล้ายกะเพรา แทนกะเพราเวลาแกงเนื้อใช่ไหม ไม่แน่ใจค่ะว่าใช่หรือเปล่า แต่เขาบอกว่ามันกินได้ แต่ก็ยังไม่เคยกินนะคะ เลยไม่ทราบว่ามันจะเป็นยังไงแต่ หรือว่าอาจจะจำผิดก็ได้ เขาบอกว่ามันใส่แกงเนื้อได้ แล้วก็ผัดเผ็ด แกงเผ็ด ไม่รู้เขาเรียกอะไร เขาเรียกกะเพรากะเพราอะไรสักอย่างจำไม่ได้ แต่อันนี้งามมากเลย เพราะว่ามันได้ฝน ตรงนี้โดนฝน ฝนตกดี ก็เลยสวย อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้ ปลูกหลายอย่าง มีแต่ผักงามๆทั้งนั้นเลยใครรู้จักว่าต้นอะไรบอกมาด้วยนะคะว่าอันเนี้ยเขาเรียกต้นอะไร อาจจะบอกผิดก็ได้ค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไร